แค่แดนนี่ไงขนมไข่ดาวที่นิกกี้พูดถึงแน่เลยเยลลี่ไข่ดาว เดี๋ยวเรามาให้น้องนิกกี้แกะดูกันดีกว่าว่าน้องนิกกี้จะทอดไข่ดาวเป็นไหม อ๋อมีอะไรครับ ที่มีอะไรครับ
ที่ขานดาวที่ขานดาวและที่ขานดาว
อ๋อน้องนิกกี้อยากกินไข่ดาวเหรอครับ โอเค เดี๋ยวแม่ไปทำไข่ดาวให้นะ น้องนิกกี้ ไข่ดาวมาแล้วค่ะ ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ
ใช่มีอันเนี้ย
ไม่ใช่แบบนี้หรอ แบบนี้ไม่กินหรอ
น้ำไม่กิน
ไม่กินหรอ แบบนี้ไม่กิน เอาแล้วจะกินแบบไหนเนี่ย
กินเบ็ดขนม
กินแบบขนม ขนมอะไร
ขนมลิลลี่
ขนมเยลลี่ อ๋อ แม่รู้แล้ว ไข่ดาวที่เป็นขนม ก็ไข่ดาวเยลลี่ใช่ไหมน้องๆ อ๋อ แม่รู้แล้วต้องเป็นไข่ดาวเยลลี่ใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะแค่แดนนี่ไงขนมไข่ดาวที่นิกกี้พูดถึงแน่เลยเยลลี่ไข่ดาว เดี๋ยวเรามาให้น้องนิกกี้แกะดูกันดีกว่าว่าน้องนิกกี้จะทอดไข่ดาวเป็นไหม
ใช่
แม่แกะให้
เก็บเป็น
นี่ไงต้องแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อน นี่
จุน
นี่
จะโอนได้
นี่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาเลย อุ้ยทำไมไม่ออก นี่ ออกมาแล้วค่ะ โอ้โห ไข่ดาวใหญ่มากนะน้องๆ โอ้ อันนี้มีดตัดไข่ดาว นี่ โอ้มีส้อมมาจิ้มให้ด้วย นี่ ส้อมให้จิ้ม
นี่
มาเดี๋ยวแม่แกะให้ น้องๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะอุปกรณ์ของการทำไข่ดาวก่อนนะ นี่ อันนี้คือ
ชอบอันนี้
อันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าในนี้คืออะไร อันนี้จะเป็นเป๊าะแป๊ะเอาไว้ทอดไข่ดาวให้ไข่ดาวเสียงดังเหมือนเราทอดจริงๆนะ
ปานู
มาเรามาแกะใส่กันเลย นี่ โอ้แกะยากจัง นี่อ่ะเอาผงลงไปก่อนโหผงสีเหลืองด้วย นี่ แล้วก็อีกอันนึง อีกซองนึงเมื่อกี้ลองชิมอ่ะจิ้มชิมสิ เป็นไง
อร่อย
ไงอร่อยอ่ะเดี๋ยวเราแกะอีกอันนึงก่อนนะ อ่ะ
ถ้าอร่อยด้วย
หนูอันนี้สีชมพู นี่อันนี้สีชมพู
ฉันไม่ชิม
อ่ะต่อไปเราจะมาแกะไข่ดาวแล้วนะ เราจะแกะไข่ดาวใส่ลงไป
คารา มาแกะลากกัน
โอ้ไข่ดาวมันแกะยากจัง
เก็บได้ไหมเก็บได้ไหม
แกะได้ นี่ไงอุ้ยอ้าวหน้าไข่ดาวคว่ำไปแล้วน้องๆเดี๋ยวแม่พลิกก่อนแม่พลิกก่อน โอ้โอ้ นี่ โอ้ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม อ๋อนี่คือเสียงทอดไข่นะ นี่ อ่ะเดี๋ยวน้องนิกกี้บีบอันนี้น่าจะเป็น chocolate นี่อ่ะเดี๋ยวแม่ให้น้องนิกกี้บีบ chocolate น้องนิกกี้จะบีบ chocolate ลงไปก่อนนะ โอ้ โอ้โหบีบใส่ไข่ดิลูกบีบใส่ตรงไข่ บีบให้หมด บีบใส่ไข่ให้หมด
แล้ว
โอ้หมดแล้วนี่ไข่ดาวเราราดด้วยซอสนะ
น้ำหมด
ซอส chocolate โอ้ยอยากกินไข่ดาวแล้วอ่ะไข่ดาวทอดสุกหรือยัง
แล้ว
โอ้ไข่ดาวน่าจะทอดสุกแล้วนะเดี๋ยวเรามาหั่นไข่ดาวกินดีกว่า เดี๋ยวแม่จะหั่นไข่ดาวนิกกี้หั่นเลย
ที่จะ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินไข่ดาวกัน ว่าไข่ดาว
ที่หามาเป็นที่หามาเป็น
ว่าไข่ดาวจะอร่อยหรือเปล่า หั่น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 เป็นชิ้นชิ้นหั่นเป็นชิ้นชิ้น โอเค
ย่าไปแล้ว ขอมาแล้ว
นี่
ไม่ว่าจัง
เอา ช้อนตัก ช้อนตักเลย แม่สับให้ โอ้ยมันดังป๊บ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 เลยนะน้องๆไข่ดาวเรายัง เหมือนทอดอยู่เลยนะเอาคำเล็กๆหน่อยนิกกี้เอาคำเล็กๆ อะไรน้องนิกกี้ลองชิมดูสิ อ่ะ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อยเอาอีกคำไหม เดี๋ยวแม่กินบ้างนะเดี๋ยวแม่ลองกินบ้างนะ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวแม่จะกินไข่ดาว เยลลี่นิ่มมาก มันก็อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
ข้าชูน้ำหน่อย ข้าชูน้ำ
เอานิกกี้อ่ะ ไข่ดาวอร่อยมากเลย เปรี้ยวหวานๆเลยนะ
เราด้วย
ใช่ แล้วก็มีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะในปากด้วยนะนี่
แป๊ะนะปันกี้เลย
ไหน ป๊อปแป๊ะอ่ะ ของแม่ไม่ดัง ป๊อปแป๊ะในปากนิกกี้เลย แล้วโต๊ะก็เปื้อนอีกแล้วนะน้องๆ อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยนะ เปรี้ยวๆหวานๆนะ เยลลี่ก็นิ่มๆนะน้องๆ มา
นี่นะ
เดี๋ยวเราจะกินให้หมดไปเลย
จะใส่แค่ใส่
อ่ะนิกกี้อ่ะ
ช้อน
เอากัดกัด <laughs> ป๊อไหมป๊อแป๊ะไหม โอ้ไข่ดาวยืดๆ แม่ปอแป๊ะในปากเต็มเลยอ่ะนิกกี้อ่ะ ใกล้หมดแล้วนะ
ถ้ากินก่อน
อ่ะ <laughs> นิกกี้จะกินก่อน เดี๋ยวแม่หั่นให้ นิกกี้อยากปอแปะในปากใช่ไหม อ่ะ
ปุ๊บเป็นหน้าปาก
นี่เดี๋ยวอันนี้แม่กินหมดเลยนะ หมดแล้ว โบเบแล้วไข่ดาวเรา ถูกใจนิกกี้เลยนะ ไข่ดาวเยลลี่ เดี๋ยวแม่ต้องไปเก็บกวาดโต๊ะนะน้องๆดูสิ
Oh no!
น้องนิกกี้ bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye นะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะ สวัสดีครับ โอ้น้องนิกกี้ล้างโต๊ะ ช่วยแม่ล้างโต๊ะนะ เมื่อกี้ที่เรากินไข่ดาวเยลลี่ไว้เปื้อนๆนะ เอามือถูๆด้วยครับ มือถูๆโต๊ะด้วย โอเค โต๊ะเราเป็นสีขาวนะ เวลาเปื้อนมันก็เลยเปื้อนง่าย ก็ต้องเอาโต๊ะมาล้าง แล้วเราจะได้เอาไว้ทำคลิปต่อๆไป
NickyNan Channel